ไหมครับ
ไม่ได้
เต้นได้เหรอ
ไม่ได้
ถ้ามาครั้งหน้าแล้วเต้นไม่ได้นะ <laughs> ก็เพลงนี้นะครับก็ เป็นเพลงที่ว่าต้องร้องทุกครั้งเลยนะครับก็หวังว่าทุกคนคงจะชอบกันก็เลยเอาเป็นเวอร์ชันพิเศษมานะครับเพื่อว่าวันนี้เป็นวันสำคัญ วันพิเศษก็เลยแปลงโฉมเพลงนี้มาเลยนะครับ โอเคมีใครรู้จักเพลงอื่นของเบคอีกบ้างไหมครับ
รู้
ฮะ
มีหัวใจแต่ไม่อยาก
ฮะ แอลกอฮอล์ครับ
มีหัวใจแต่ไม่อยากรัก
ใครชอบแอลกอฮอล์
อ้วนเนี่ยค่ะ
ก็ วันนี้นะครับแล้วก็มาพิษณุโลกทั้งทีนะครับก็ขออนุญาตมาโปรโมทเพลงใหม่นะครับเป็นเพลงที่เพิ่งปล่อยนะครับเป็นซิงเกิลล่าสุดมีใครทราบไหมครับเพลงอะไร
มีหัวใจแต่ไม่
ลองได้เปล่า
ได้
มีใครดูมิวสิกวิดีโอแล้วบ้างครับ
ไม่ดูไม่มีทีวี
ดูแล้วใช่ไหมครับถ้าเกิดใครนะครับที่พลาดยังไม่ได้ชมมิวสิกวิดีโอก็ลองเข้ามาดูได้ที่ Act Channel นะครับช่องนี้เนี่ยก็มี MV เยอะแยะมากมายนะครับหรือไม่ก็ดูที่ YouTube ก็ได้ลอง search เข้าไปดู แมงเข้าปากนะครับ แมงเยอะทีเดียว โอเคถ้าเกิดทุกคนเคยฟังกันแล้วนะครับก็หวังว่า จะช่วยไปลองได้ใช่ไหมครับ ถ้างั้นเดี๋ยวมาฟัง
เจอคนใจร้ายใจร้ายสุดท้ายใจก็เลยไม่อยากรักก็เลยต้องพักใจเอาไว้ไม่รักใครต่อใครมันยังซ่อนใจไม่เสร็จเลยสักทีไม่รู้เธอจะหาว่ายิ่งไหมอยากรู้ไม่รู้เธอเข้าใจฉันบ้างไหม I want to know เธอเข้าใจไหมที่ฉันเป็นแบบนี้อย่างนี้ พยายามซ่อนใจอยู่เสมอ ก็ยังเจ็บไม่หาย แต่มันก็ทำไม่ได้ก็ไม่รู้ว่าตัวฉันเป็นอะไร ก็เริ่มจะชินนะ ก็แบบว่าได้อยู่ นานไปก็เริ่มจะห่วงความโสดเขาแล้วมันยังไม่พร้อมที่จะรักที่จะรักมันอยากพักมันยังไม่พร้อมยังไม่พร้อมจะรักใคร ขอเวลาหน่อย วันพรุ่งนี้ ยังไม่สายที่จะรักที่จะรักรักกันมันยังไม่พร้อมที่จะคบที่จะคบมันอยากลบเรื่องในวันนั้นยังไม่พร้อมจะคบใคร ถ้าจะ มีใจ รอได้ไหม อีกไม่นานจะเปิดใจให้ความรักเหมือนเดิมเธอรอฉันได้หรือเปล่า I want to know จะรอได้ไหมจะรอได้ไหมอย่าไปท้อใจ สนใจอยู่เสมอ ก็ยังเจ็บไม่หาย แต่มันก็ทนไม่ได้ก็ไม่รู้ว่าตัวฉันเป็นอะไร ก็เริ่มจะชินนะ ก็แบบว่าได้อยู่ นานไปก็เริ่มจะห่วงความโสดกันแล้ว มันยังไม่พร้อมที่จะรักที่จะรักมันอยากพักมันยังไม่พร้อมยังไม่พร้อมจะรักใคร ขอเวลาหน่อย วันพรุ่งนี้ ยังไม่สายที่จะรักที่จะรักรักกันมันยังไม่พร้อมที่จะคบที่จะคบมันอยากลบเรื่องในวันนั้นยังไม่พร้อมจะคบใคร ถ้าจะมีใจ รอได้ไหม อีกไม่นานจะเปิดใจให้ความรักเหมือนเดิมเธอรอฉันได้หรือเปล่า
มันยังไม่พร้อมที่จะรักที่จะรักมันอยากพักมันยังไม่พร้อมยังไม่พร้อมจะรักใคร ขอเวลาหน่อยวันพรุ่งนี้ ยังไม่สายที่จะรักที่จะรักรักกันมันยังไม่พร้อมที่จะคบที่จะคบมันอยากลบเรื่องในวันนั้นยังไม่พร้อมจะคบใคร ถ้าเธอไม่ใจรอได้ไหม อีกไม่นานจะเปิดใจให้ความรักเหมือนเดิมเธอรอฉันได้หรือเปล่า จะรอได้ไหม